สวัสดีมิตรรักแฟน BLEACH ทุกทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบดูนะว่าสถานะเปียกชื้นของคีระสามารถลบล้างได้จริงหรือไม่นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบ combo ลดอัตราต้านคี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันจะ work หรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราไปรอชมคลิปกันแต่ก่อนจะไปชมคลิปนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลยนะครับผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักไว้บน top comment ด้วยนะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยโอเคมาเข้าเนื้อหากันเลย เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่สถานะเปียกชื้นของคีระก่อนเลยนะเพราะว่าจากที่ผมดูในกลุ่มหลายๆคนเขาบอกว่าสถานะเปียกชื้นของคีระไม่สามารถลบล้างได้นะต่อให้มัตสึโมป้ามัตสึโมโตะชายหาดก็ไม่สามารถลบล้างได้นี่เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะว่าจริงหรือเปล่านะมาอ่าโซเอาจริงๆอันเนี้ยเอาไหนก็ได้นะแต่ว่าผมจะ test อันที่ เราต้องเลือกตีคนที่เขาเป็นทีม อ่าต้องมี มันต้อง มีป้ามัตสึโมโตะอยู่ตัวแรก เดี๋ยวนะเราเราต้องเปิดก่อนแล้วก็ศัตรูต้องเป็นป้ามัตสึโมโตะอยู่ตัวแรก เจ๊มัตสึโมโตะป้าไม่รู้เรียกอะไรดีนะ มัตสึโมโตะอยู่ตัวแรก จริงเอาตัวที่สองก็ได้นะถ้า damage อืม ไม่มี ไม่มีอันนี้อารีนาตีไปยังหวะ ตีไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเราเอาเอ่อมัตสึโมโตะอันที่สองก็ได้นะ จะมีใครมัตสึโมโตะสองโอเคจะเป็นอะไรนี่นะนี่นี่เดี๋ยวขอปรับทีมก่อนถ้าใช้ทีม full ของของของเซนเนี่ยน่าจะ ชนะเธอแรกเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้นี่แล้วก็ทีมเดี๋ยวเอาเป็น ขอเป็นทีมแท้งแล้วกันนะ damage เราจะได้เบาลงหน่อยหนึ่งนะแล้วก็เอ่อตัวหลังเราเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ที่มัน ulti ไม่ได้ใน turn แรกนะเพราะเราจะ test ว่าลบล้างได้ หรือเปล่าแค่นั้นพออันอื่นเราไม่ได้สนนะโอเคมา คนที่เราจะ test ด้วยคนนี้มาลองดูกัน ว่าจะ work หรือเปล่า มา ปั๊บปั๊บแล้วก็ combo ลดอัตราต้านคีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวค่อยดูว่าจะเจ๋งขนาดไหนเมื่อวานลองลองไต่หอดูแล้วลองคำนวณดูแล้วมันประมาณแปดสิบกว่าๆเนาะเออแล้วผมก็มีอีกอันนึงที่สามารถทำให้มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะ มาเดี๋ยวลองนี้ลองสถานะนี้ก่อนต้องรอ turn ที่สองของอีกฝั่งหนึ่ง
仲間の命を救う
น่าจะ
言葉に
ไม่แน่ใจว่าเขาจะกันไหวหรือเปล่านะ แต่ถ้ากันไหวสักแค่สักตัวหนึ่งก็ถือว่าได้อยู่นะ เพราะมันแค่ตัวเดียวก็ ก็ test ได้อะไม่ต้องอะไรมาก แล้วทำไมเบียคุยะมันไปยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้ โอเคติด ซี ซี ไป สาม สี่ตัว มาเข้าไปกระทืบไปทีนึง stun ติดไปอีกหนึ่งเป็นสี่ แล้วก็ปามาซึม <laughs> แล้วก็เจมาซึโมโตะก็ล้าง ซี ซี ทีมเราอยู่ดี แต่ที่อยากดูก็คือถ้ามัตสึโมโตะของอีกฝั่ง ulti มันจะล้างสถานะนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูลองดู ตีเข้าไป ฟาดเข้าไป อ่า อันนี้ของทีมเราก่อน เนี่ยมันจะกันไหวป่ะเนี่ย ทีมเรา ulti กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเนวเออน่าจะได้อยู่นะ เพราะเป็น turn ที่สองอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะลด damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ แล้วก็มีเนมฮาโลวีนกับเนลคริสต์มาสอยู่ เนมฮาโลวีนกับเนลคริสต์มาสเออถูกละ ก็น่าจะ น่าจะยื้อได้อยู่ ขอแค่เราจะดูสถานะเฉยๆว่ามันสามารถล้างได้หรือเปล่า มาเข้าไป เออได้อยู่ไป ยื้อได้อยู่ โอเคได้ มาลองดูกันว่าจะล้างได้หรือเปล่านะ นี่คือติด สถานะเปียกชื้นทุกตัวเลยนะ หกตัว ดูกันจะล้างได้ไหม มา ปั๊บ แง่มันขึ้นชำระนะ
私があなたを守ってみせる。
อันนี้เดี๋ยวกดสองมาก่อน เดี๋ยวกดหนึ่งทีหลัง ล้างไม่ได้นะ นี่นี่เห็นไหม ยังเปียกทุกตัวเลย ยังเปียกทุกตัวนะ เมื่อกี้ตอนมัตสึโมโตะใช้ ulti มันขึ้นแล้วนะว่าชำระล้าง แต่ว่าสถานะเปียกชื้นยังอยู่นะ นี่
見くびられたものです。
ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นสถานะที่ขี้โกงนะ ถ้าอย่างเงี้ย ล้างไม่ได้ด้วยแล้วโดนตัดฮิวแบบ ตัดฮิวหนักอะ่ะ เดี๋ยวรอเธอมาตีปกติ มันจะได้ดูชัดๆ มา ทืบเข้าไป ตีเข้าไป แต่จริงๆก็น่าจะเห็นแล้วนะว่ามันล้างได้ร้อย ว่ามันล้างไม่ได้ ไม่ใช่ล้าง ว่ามันล้างซีซีไม่ได้ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เปียกชื้นติดทุกตัวนะ ยังอยู่ทุกตัวเลย เนี่ย โดนตัดฮิวเลยทุกตัว เฮ้ย ของโคตรดีว่ะ ปั๊บ แทงมา นะ เลือดเด้งแปดหมื่น เด้ง โอ้ย แต่มันก็ถือว่าเด้งเยอะอยู่นะ จริงๆ ปั๊บ เข้าไป โอเค อันนี้กดออกไป อ่า อันนี้ถือว่าเป็นการ test สถานะของเอ่อคีระแล้วนะ เปียกชื้นไม่สามารถลบล้างได้นะ ต่อให้เป็นป้ามัตสึโมโตะ เจรันงิคุ ต้องเรียกอะไรวะ เจรันงิคุก็ไม่สามารถล้างสถานะนี้ได้นะ ulti ของเจ๊แกจะบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ลบล้าง debuff ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนี่นะ ก็นี่แหละ ถ้า ถ้าตัวใหม่ๆมาผมว่ายังไงมันก็ล้างไม่ได้อยู่ละ แต่ถ้าตัวในอนาคตมาเป็นล้างซีซีหมู่ ล้าง debuff หมู่เนี้ยก็อาจจะทำได้ แต่ว่ามัตสึโมโตะก็อาจจะถึงแค่นี้แหละ พอตัวใหม่ๆหลังจากคีระมาเนี่ยก็ไม่สามารถล้างได้ละ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะ สถานะ อ่า เปียกชื้น สถานะเปียกชื้นไอ้ฝั่งทางเนี้ยมัน มัน มันไม่ได้เขียนแยกเนี่ย ไอ้ก่อนปลุกตื่นอ่ะ มันไม่ได้เขียนแยกแบบปลุกตื่นแล้ว สถานะเปียกชื้นจะทำให้โดนตัดฮิว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า อัตราต้านคีลดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตรา อ่า ไม่ใช่อัตราต้านคี ทำให้อัตราคีของคู่ต่อสู้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราคีคือถ้าศัตรูโจมตีเราอย่างเงี้ย มันจะติดคียากขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แล้วก็เมื่อคู่ต่อสู้ถูก critical จะโดน damage คีแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ อันนี้คือสถานะเปียกชื้นนะที่ เอ่ ที่ปลุกตื่นแล้วมันจะเป็นประมาณนี้เอออันเนี้ยมันไม่ได้เขียนอยู่แล้วโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกัน โซเจาะเกาะเท่าที่ผมเท่าที่ผมบอกมาเออมาเริ่มจากอันแรกเลย เดี๋ยวนะขอดูก่อนอันนี้ไม่ใช่ อันอันอันนี้ไม่นับนะมันบอกว่าอ่าลด Def ของเป้าหมาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็มีผลแค่ตอนใช้ครั้งแรก พอหลังจากใช้ ulti เสร็จปุ๊บมันก็ไม่มีผลแล้วมันไม่ได้เป็น debuff ต่อเนื่องแต่ที่เราจะดูนี่คือจะเป็น debuff ต่อเนื่อง เอาจริงมันก็ debuff ได้ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละมาเริ่มจากอันแรกก่อนเลยนินนี่นินนี่ปลุกตื่น ulti เสร็จปุ๊บลดต้านคีทั้งทีมคู่ต่อสู้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้คือหนึ่งอันแล้วนะ ปลุกตื่นนะต้องปลุกตื่นถ้าไม่ปลุกตื่นมันล้างได้อ่ามันลดอัตราต้านคีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปลุกตื่นแล้วลดอัตราต้านคี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ยี่สิบห้าแล้วอ่ะทดไว้ในใจแล้วกันโอเคต่อไปเป็นอันนี้โซต่อสู้วันหยุดอันนี้เป็นโซต่อสู้ของคีระหลังใช้ Fury Attack ลดอัตราต้านคีคู่ต่อสู้อีก สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้านินนี่ใส่โซคีระไว้นี่ก็หลังจาก ulti เสร็จปุ๊บก็อันนี้ ยี่สิบห้า อันนี้อีกอ่า สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สองอันแล้วนะแล้วก็ต่อไปจะเป็น อ่านี่ของไวจิโกะที่เราใส่จะเป็นโซโนเอลโซต่อสู้เอ่อโซต่อสู้ดำดิ่งเมื่อ เดี๋ยวนะให้ตัวเองแล้วก็อันนี้อันอ่าอันนี้เพิ่มอัตราคี สิบแปดจุดเจ็ดห้า โอเคแล้วก็เมื่อ Fury Attack ติดคีลด Def ของเป้าหมายเฮ้ยอันนี้มันลด Def นี่หว่าไม่ได้ลดอัตราต้านคีเออนี่ผมน่าจะจำผิดนะเออไม่ถึงไม่ถึง อ่าอันนี้มันลดอัตราต้านคีเอ้ยอันนี้มันลด Def อัตราต้านคีเรามีอันนู้นเริ่มสับสนแล้วตอนนี้อ่าเดี๋ยวนะอันนี้ลดอัตราต้านคี อันนี้ลดอัตราต้านคีอ่ะเดี๋ยวผมขอคำนวณใหม่ก่อนแป๊บนึงนะ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับ โอเคจะเป็นอ่าของนินนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ บวกกับโซคิระ สิบแปดจุด กว่า เดี๋ยวผมขอคิดให้สดๆเลยแล้วกันนะกำลังคิดอยู่ โอเคอันนี้สองอันนี้แล้วนะแล้วก็ อ่าอิจิโกะนี้ไม่เกี่ยวแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นนี่นี่ โซต่อสู้ของลูเคีย อันนี้หลังใช้ Fury Attack ลดอัตราต้านคี สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ป้าได้สึใช้ก็มีผลเราลองไปในหอรอบที่แล้วแล้วอ่ะลองบวกก่อน อ่า สิบสองจุดห้า โอเคอันนี้เป็นลดอัตราต้านคีทั้งหมด ห้าสิบหก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคลดอัตราต้านคี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะมีอันไหนวะ ผมจำไม่ได้ว่านั้นมันมีหรือเปล่า นี่และอัตราต้านคีลง สิบแปดจุดเจ็ดห้า อันนี้คือมองข้าม Def ยี่เอ่อมองข้าม Def สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อัตราต้านคีอีก สิบแปดจุดเจ็ดห้า กรณีที่ใครจะเล่นเป็นทีมที่แบบติดคีง่ายๆแล้วก็อาจจะลด Def คู่ต่อสู้ด้วยอาจจะต้องใช้โซโนเอลนี่โซโนเอลเอ่อใส่โซโนเอล แล้วก็โซ อันนี้เดี๋ยวลองคิดคำนวณให้ก่อนนี้ สิบแปดจุดเจ็ดห้า สิบแปดจุดเจ็ดห้า อ่ะ ลืมใส่บวกเฉย ปั๊บ สิบแปดจุดเจ็ดห้า เท่ากับว่าเราสามารถลดอัตรา อ่า เท่ากับว่าถ้าใครใส่โซจดหมายรัก สามารถ ลดอัตรา อ่า สามารถมองข้ามอัตราต้านคีคู่ต่อสู้ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อู้ ก็ถือว่าเป็น สามในสี่ อยู่นะ สามในสี่ นี่ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะมากๆ กรณีที่แบบว่า อ่า เราอาจจะไม่ได้เล่นสาย critical เราอาจจะเล่นแบบเป็นสายแบบ แปลกๆไปหน่อย เพราะว่าส่วนมากแล้ว ไอ้ที่เป็นลดอัตราต้านคีเงี้ย มันจะบวก Attack เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย เราอาจ อ่า เราจะได้ Attack เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมานะ หลังจาก อ่า ลด เขาเรียกอะไร ลด damage คีเพื่อมาเพิ่ม Attack อันนี้ มันแล้วแต่คนจะเล่นนะ ถ้าเล่นสายคีเราจะได้ Attack ธรรมดาไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ บวกอัตราคี แล้วก็ damage critical มันจะได้สามตัว แต่ถ้าใครเล่นเป็นสายแบบ อ่า สายลดอัตราคีคู่ต่อสู้อย่างเงี้ย เราจะได้เป็น Attack Attack เปอร์เซ็นต์ แล้วนี้มันสามารถมองข้าม Def ได้ด้วย แล้วก็ อ่า อัตราต้านคีอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ กรณีสายนี้ แล้วก็ นี่ สามารถใส่เป็นโซคู่นี้ได้อีกอันหนึ่ง อันนี้โนเอลลดอัตรา อ่า เมื่อ Full Attack ติดคีลด Def คู่ต่อสู้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด Def ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้มีผลอยู่ สอง turn รวมกับอันนี้เข้าไปอีก ก็มองข้าม Def ไป อ่า ยี่สิบห้าบวกสามสิบสอง เป็น สามสิบเจ็ด มอง อ่า เขาเรียกอะไรนะ มองข้าม Def ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วก็ถ้าใครเล่นไปใส่โซอันนี้ก็จะมอง อ่า นี่ลด Def ไปอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากรณี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าใส่โซคู่เนี่ย เจาะเกาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เจาะ Def คู่ต่อสู้ยี่ อ่า เจาะ Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นี่ โซสองนี้ มาเล่น อ่า กรณีที่เราบอกในคลิปเนี่ยก็คือจะเป็นลดอัตราต้านคีแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะ มองข้าม Def อืม จะเป็นสองหัวข้อนะ เดี๋ยวเผื่อพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะสับสนกันนะ เพราะว่าผมก็เริ่มจะสับสนละ โอเค กรณีที่ใครจะเล่นเป็นแบบสายมองข้าม Def อืม ผมว่าใส่โซสองเนี่ย หรือไม่ก็ใส่โซโนเอล แล้วก็โซจดหมายรัก อันนี้ก็ได้ มันจะใช้ได้สามตัว นี่ หนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้เป็นสามตัว แล้วก็ เอ่อ ลดอัตราต้านคีก็อย่างที่บอกไปข้างต้น เดี๋ยวเราจะไปลอง test ทีมกันดูนะ ว่าจะ work หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้ผมให้อิจิโกะไว้ อิจิโกะไว้ใส่อันนี้ อันนี้มีผลไหม โอเค นี้ไม่ได้ อ่า อันนี้ลดอัตราคี โอเค เดี๋ยวเราเอานี้ไปด้วย ใส่เป็นอะไรดีวะ เออ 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 เอาไปนั้นดีกว่า ฮาริเบล มา ลองดูแล้วก็ตัว เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวดูตัวละครก่อน อันนี้ สาม ป้าเลสึ สี่ ป้าเลสึ สี่ แล้วก็เราจะเอาตัวอะไรอีกนะ เมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม อันนู้นเป็นสี่ คีระด้วยไหมลด Def คีระด้วยก็ได้นะ เป็นห้าตัว อ่ะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงว่าจะเอาตัวอะไร มาเดี๋ยวเรามา test ทีมกันนะ ทีมแบบแปลกๆ แปลก แปลก แบบแปลก แปลกมากๆอ่ะ เพราะไม่มี <laughs> ไม่มีใครเขาเล่นกันนะ ทีมแบบมองข้าม Def ลดอัตราต้านคีปกติส่วนมากเขาจะเล่นเป็นทีม critical ทีมอะไรพวกนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูทีมแปลกๆกันบ้าง อันนี้ อ่ะ ผมจะ ผมรู้แล้วว่าจะใช้ตัวอะไรดี ที่จะให้มันสามารถ ulti ได้ turn แรก เราใช้เป็นอีจิโกะไว้ ไม่ใช่อีจิโกะไว้ อ่า อิจิโกะล่ม เอ่อ อีกตัวหนึ่งมันตัวอะไรวะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันครบยังนี่ อ่า อิจิโกะไว้นี่ ลดต้านคี ผม มันขาดตัวอะไรไปปะวะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ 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 น่าจะครบแล้วนะ อืม โอเค น่าจะครบ อ่า แต่ว่าอันที่เราจะใช้เราต้องเอาป้าเรสึไว้นี่ นี่ โอเค แล้วก็คีราไว้ตัวหลัง อิจิโกะ ล่มไว้ข้างหน้า อ่า อันนี้ไว้นี่ นี่ไว้นี่ โอเค ทีมจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอสลับโซนนิดนึง อิจิโกะล่ม อิจิโกะล่มต้องถอดนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นโซนนี้ โอเค น่าจะได้ละ มา เดี๋ยวลอง test กันดูนะ ว่าจะ work หรือเปล่า เริ่มจาก อ่า คินโทกิ จริงๆผมว่า test คินโทกิไม่น่าจะได้ ทีมมันไม่ได้ทีมแบบ full ขนาดนั้น เราไป test กับระดับ top มันไม่น่าจะได้ โอเค test จากอันดับ ยี่สิบ แล้วกันนะ มาลอง test กันแบบขำๆดูว่าจะ work หรือเปล่า มาลองดู
仲間の命を救う俺の言葉などいり
ปั๊บ ตีเข้าไป อ่า แล้วก็นั่นแหละ มีผลจัดจัด
オッケー。
โอเค ซัดเข้าไป นี่ อ่า เดี๋ยวนะ ป้ายสื่อหนึ่งแล้ว แล้วนี้อีกสอง แล้วคีราเข้าไปอีก โอ้ เจ็ดล้าน ไอเซน ฟาดเข้าไป ผมว่าทีมเนี้ยถ้าเล่นดีๆ มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้คือเป็นกรณีที่แบบใครมีโซ เอ่อ ป้าเลสื่อ เอ่อ ใครมีรูนแดงป้าเลสื่อหกดาวนะ มีรู หกดาวอะไรล่ะ ใครมีรูนแดงป้าเลสื่อหกเม็ด เอาป้าเลสื่อไว้ใส่ตัวแรกได้ เสร็จปุ๊บเราก็เอาอิจิโกะล่มใส่โซชูล่าไว้แนวหน้า พอสองตัวเนี้ย ulti เสร็จปุ๊บแนวหลังเราต่อให้ไม่ใช่สายมังกร หรือไม่ใช่ไว้อิจิโกะก็สามารถ ulti ได้ turn แรก อันนี้คือกรณีนี้นะ ก็สามารถไปลองใช้กันได้ เผื่อใครยังไม่รู้นะ มา ใครรู้แล้วก็เงียบไป เออ ไปเราดูไปนะ เดี๋ยวผมขอนี่ก่อน แป๊บหนึ่ง อ่า จึ๊ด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 
仲間の命を救うお礼の言葉などいり。
เป็นการทำคลิปที่สุดยอดมาก ตอบ ตอบแชทไปแล้วก็ อ่า เปิดให้ดูไปนะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพากอะไรเหมือนกันนะ น่าจะนี้อยู่ อ่า ปั๊บปั๊บปั๊บดีครับ โอ้เข้าไป แล้วก็โอเคเข้าไปอีกทีนึงครับ โอ้ ไงสวยๆ ผมลืมแล้วว่าเมื่อกี้มันมองข้าม Def ไปกี่เปอร์เซ็นต์วะ มัน เอ่อ ลดอัตราต้านคีเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่ามองข้าม Def ลืมแล้วมันมองข้าม Def ไปเท่าไหร่วะ ลด Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อันนี้มองลด Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หมายถึงโซโต้คลื่นบวกกับโซ โต้คลื่นบวกกับอันนี้ เออ รวมกันสองอัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาตีไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ สำหรับลด Def ลดอัตราต้านคีเจ็ดสิบห้า ลด Def ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยประมาณ ก็ถือว่าดุอยู่นะ ถือว่าดุ ดุเลยแหละ มา
仲間の命を
มา พร้อมละ
俺に
ฮิวไป
いります。
แล้วก็ อิจิโกะล่ม ตีไปทีหนึ่ง แล้วก็ลด Def เข้าไป อ่ะ ลด Def รัวๆ แล้วก็ลดอัตราตั้งคีไป สองต่อ แล้วก็ใส่เป็นโซล่างเศษเสี้ยวด้วย ทำให้ศัตรูมีโอกาสโดน อ่า ทำให้ศัตรูโดนลดอัตราลด damage เนาะ ถ้าจะไม่ผิด อืม แล้วคีระจัดไป ไอเซน โอ่งเข้าไป นะ ไอเซนไม่ได้ใส่โซคีก็คี เอ้ย แต่เอาจริงๆ ไอเซนอะเล่นสามารถเล่น combo นี้ได้ เพราะว่าไอเซนมัน เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้องปลุกตื่นด้วย ถ้าปลุกตื่นเสร็จปุ๊บ เวลามัน ulti มันจะเพิ่มอัตราคีตัวมันเอง หรือมันไม่ปลุกตื่นวะ ผมจำได้ว่ามัน มันมีเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เพิ่มอัตราคีของ ulti ของมันเองอะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันต้องปลุกตื่นหรือเปล่า โอเค เจอกับไกหงิดตัวปลอมนะของเซิร์ฟเรา มาลองดู คอมโบดีๆ
仲間の命を
เผื่อเป็นทีมแบบใครอยากเล่นทีมแบบแปลกๆแหวกแนวนะ จัดมาได้เลยทีมเนี้ย ลดอัตราต้านคีลด Def นะ มองข้าม Def ผมว่ามันก็แปลกแหวกแนวดีอ่ะ มันไม่มีใครเล่นกันอ่ะ ต่อให้ buff หอมันจะไม่ครบก็เถอะนะ เอาจริงๆเดี๋ยว เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่าเรา buff หออะไรครบหรือเปล่านะ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนเนมฮาโลวีนออกได้ เนมฮาโลวีนไม่มีประโยชน์เลยนะในทีมนี้ เอาเข้าไป น่าจะเจ็ดล้านเมื่อกี้ นี่ ห้าล้านสี่ สามตัวห้าล้านสี่ ติดเปียกชื้นเข้าไปอีกครับ ตีเข้าไปครับ ตีเตะ อู้ เมื่อกี้ skill ย่อยนี่หว่า ยังไม่เคยเห็นเลย โอเค ไปเจอกับกางหยีตัวปลอมแล้ว เดี๋ยวผมขอปรับทีมนิดนึงแล้วกัน เอ่อ อันนี้เราไม่มีตัวละครสายมังกร เอ่อ ไม่มีเลยแฮะ ต่อให้เอาอันนี้ใส่ได้มันก็ไม่ใช่ตัวละครสายมังกร อืม อ้อ นี่ เอาอันนี้แล้วกัน เอานี้ โทเซนคานาเมะ เอาโทเซนแล้วกัน เอา เพราะว่าโทเซนมัน ulti เอ่อ เอานี้ดีกว่า อะ อาเอสึ ulti ไอ้พวกนี้ก็ ulti อืม เอานี้ หรืออันนี้ดี อ่ะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ เอาโทเซนใส่ด้วย โทเซน โทเซนอันนี้ใส่เป็นรูนแดงหกเม็ดนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขอดูก่อน สลับไปสลับมาอย่างนี้แหละ ขออภัย ขออภัย โทเซน เอ่อ รูนไม่หกเม็ดแฮะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูก่อนว่าโทเซนรูนครบหรือเปล่านะ รูนดาบนี่ไง รูนหัวใจ ขาดกี่อันนะ เอ้ย หัวใจมันมีแล้วนี่หว่า อันนี้หนึ่งอันครบ อันนี้หนึ่งอันถูกแล้ว อันนี้หนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอัน อันนี้ เอ่อ นี่ใส่มูเงสึเหรอ อ่ะ เดี๋ยวขอลองมา test อันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปใส่คืน แล้วก็อันนี้ก็ใส่ให้ซันเงสึ โอเค ซันเงสึกับมูเงสึอย่างละเม็ด เดี๋ยวจำไว้ โอเค นี่ โทเซนหกเม็ดนะ หลังใช้ ulti Fury เสร็จปุ๊บ เพิ่ม Attack ให้กับฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดของเรา สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ulti เอ่อ เบนฮิเมะ อันนี้ไม่ได้ปลุกตื่นฮะ อ่ะ ไม่ปลุกตื่นแล้วกันนะ อันนี้ไม่มีหิน แต่ถ้ากรณีเราปลุกตื่นเสร็จปุ๊บ แถวหลังศัตรูจะโดนลด Def อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า Def คู่ต่อสู้จะโดนลดไป เจ็ดสิบ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอิจิโกะไว้โจมตีนะ ถ้าแบบ debuff เลยนะ ถ้าแบบ debuff ก็คือโดนลดไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากโซ อ่า โนเอล ยี่สิบห้า ของโทเซนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้า อิจิโกะมันมองข้าม Def อีกเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้า ใช่ไหม ก็จะเป็นประมาณ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น ไอเซนก็เกิน ห้าสิบ อ่ะ อ่ะ ประมาณมองข้าม Def เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ passive สี่ดาวเมื่อโทเซนอยู่ในสนาม เพิ่ม เอ่อ เพิ่ม Attack ให้กับตัวละครแถวหลังของเรา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังโทเซนคานาเมะใช้ Free Attack ลดอัตราลด damage คู่ต่อสู้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ combo แบบ debuff ทั้งทีมบอกเลย ทีมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ เอาจริงๆ มาเดี๋ยวลองดู เอ่อ เรารังแกระดับนู้นไปหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวลองกับคุณจินดูแล้วกันนะ ลองที่แบบว่าคนพลังค่อนข้างเยอะหน่อย ดูกันว่ามันจะดีหรือเปล่า มา ลองดูลองดู ทีมแบบแปลกๆ แปลกๆบ้างนะ เพราะว่าแทบจะทุกตัวละครเนี่ย บางคนเขาไม่ได้ใช้เลยอะ อ่ะ ปั๊บ อ้าวโทเซนมันไม่ได้ ulti เหรอวะ อ๋อ แปลว่าโทเซน อ่า โทเซนไม่ได้อัพ ไออันบนแน่นอนเลย ไม่ได้ อ่า โทเซนไม่ได้อัพ โซช่องแรกสุดอันบนของสายมังกร เออ ถ้า ถ้าอัพอ่ะมันก็จะดีกว่านี้นะ เดี๋ยวนะ ขอไปอัพก่อนแป๊บนึง แหม สลับไปสลับมา สุดยอด ลืมดูเว้ย ถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้ขั้นสี่เนาะ โอเค ขั้นสามอ่ะ ขั้นสามมันใช้ใน อ่า หอคอยได้ แต่ต้อง ถ้า arena ต้องใช้ขั้นสี่ แล้วก็อันนี้เราอาจจะใส่เป็นอันอื่น โซนนี้ก็อาจจะใส่เป็นอันอื่นไปด้วย ปลุกตื่นด้วยยิ่งดี มา ลองอีก อ่า เมื่อกี้ลองกับคุณจินแล้ว เดี๋ยวเราลอง ลองใครดี อ่า ลองกับนี่อันนี้พิษ ทางเจ็ดล้านกว่า ฟาดเข้าไป
仲間の命を救うお礼の言葉などいりま
มา แทงแทงเข้าไป พอตัวเซนโจมตีเสร็จใช่ไหม ศัตรูจะโดนลดอัตราลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่ลด Def นะ ลด Def ต้องรอตอนปลุกตื่นก่อน อันนี้ยังไม่ได้ปลุกตื่น ฟาดเข้าไป โอ้โห คีรานี่แรงอยู่นะ ทีละเจ็ดล้าน ติดคีทุกดอกด้วย นี่ ไอ้สองตัวหลังเนี่ยเหมือนจะติดคีทุกดอกเลยจริงๆ เพราะแบบมันโดนลดอัตราลด damage ไปเยอะแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวลองกับตัวตึงๆเลยนะ คินโทกิบ้าง มาลองตัวตึงครับ
仲間の命を
มา ตอนแรกกะจะอัดแค่ประมาณสิบกว่านาทีนะ ไปไปมานี่รอไปยี่สิบแล้ว เดี๋ยวคนนี้ได้อีกคนนึงแล้วกันนะ ถือว่าพอ โอเค มา แทงแทงเข้าไป แล้วก็ปาดเข้าไปครับ ลดต้านคี
オッケー、やってやろうじゃない。
นี่ ลดเข้าไปอีก เอาจริงพอเอาคีราไว้ตัวอย่างเงี้ย ศัตรูมันก็จะโดน อ่า ศัตรูมันก็จะหิวได้เรื่อยๆอยู่ก่อน อะไรสื่อแต่อันนี้น่าจะไม่ชนะนะ ดูจากสภาพแล้ว ทีมเรายังไม่ถึกพอ ยังไม่ ยังไม่เจ๋งพอ ถ้าอัดเพิ่ม ถ้าไอเซนอัดเพิ่ม ถ้าไอเซนอัดเพิ่มให้เท่ากับตัวอื่นปัจจุบัน แล้วก็โทเซนคาราเมะปลุกตื่นแล้วก็น่าจะ น่าจะเก็บเบียคุยะได้นะ ดูจากสภาพแล้ว เพราะ damage หลักของคินโทกิเนี่ยอยู่ที่เบียคุยะ เบียคุยะ โอเคนี้แพ้ ถ้าไม่ ถ้าตีไม่ชนะก็คือแพ้ละ เดี๋ยวให้อีกคนนึงนะ อ่ะ มาสเตอร์ซาการะ คนสุดท้ายละ พอ มา เพราะว่าเอาคีระไว้ตำแหน่งอันเนี้ยคีระกว่าจะได้ ulti ใช่ไหมก็เป็นตัวรองสุดท้ายศัตรูมันก็ฮิวได้เรื่อยๆฮิวได้เรื่อยๆละ ตีเข้าไป ก็แทงแทงเข้าไป ฟาดเข้าไปครับ ลด Def ลด Def ลด Def เสร็จลดต้านคีครับ แล้วก็ debuff ไปอีก แล้วก็มา ตัวตึง โป้งเข้าไป ติดคีเอ่อเมื่อกี้น่าจะติดคีสี่ตัวแล้วก็ติดบล็อกตัวหนึ่งใช่ไหมไอเซนติดคีทุกดอก สี่ล้านกว่าอันนี้ไอเซนยังอัพไม่สุดนะ น่าจะได้ประมาณนี้แหละดูจากสภาพแล้วเพราะว่าตีเขาแทบไม่ตายเลย อย่างที่บอกไป damage มันยังขาดนะ ถ้าเล่นเป็นทีม speed อะถ้าจบศัตรูไม่ได้ทีมเราจะโดนจบเองนะ
今度は私があなたを守ってみせる。
ผมว่าซันหนุ่งปาดก็น่าจะสาหัสสากรรจ์อยู่นะ
見くびられたものです。
อ่า
その悔しい
ฟาดเข้าไป
ですし。
โอ้โห ไม่ทำไมมันซีซีหนักจังอะ ดูดิติดน้ำแข็งเอ่อติดแข็งสองแล้วก็ติดกระหนอีกสอง โอ้โหแตกหมดเลย โอเคยอมแพ้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ทีมที่แบบว่าควรเอาไปเล่นเป็นทีมหลักจริงๆหรอกเอาจริงๆอ่ะอาจจะเล่นแบบขำๆหรือไม่ก็จะเป็นทีมเอ่อทีมรองได้สามารถจัดเป็นทีมรองได้แต่ทีมหลักอาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะโอเคเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคอมโบลดอัตราต้านคีแล้วก็มองข้าม Def คู่ต่อสู้นะโอเคไม่รู้นะว่าชอบคลิปแบบทดลองแบบนี้กันหรือเปล่านะก็นั่นแหละ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากการไต่หอไปบ้างนะโอเคก็ก่อนจากกันนะก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์เราไว้ก่อนเลยนะครับผมเพจเติมเกมราคาถูก Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมลิงก์อยู่ใน description แล้วก็เดี๋ยวจะปักหมุดไว้บน top comment นะก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม